คุณเนนะคะ ฉีด fat อายุ 18 ฉีดได้ไหมถ้าจ่ายเงินเองได้ก็ฉีดได้นะคะ แต่ fat ต้องดูดีๆนะว่ามันมีส่วนที่ห้อยจากเบ้าหน้าเราแบนหรือเปล่า เวลาฉีด meso fat ความอันตรายคืออะไรรู้ป่ะ ถ้าคนฉีดเขาไม่แม่นพอเราอยากจะเอา fat เราอยากจะเอาไขมันชั้นบนส่วนเกินเราออกไปใช่ไหม ถ้าไปเจอแบบฉีดลึกไปไปฉีดสลายไขมันชั้นลึกที่มันพยุงโครงหน้าเราอะฉีดผิดหน้าเราแก่หน้าเราเหี่ยวกว่าเดิมนะ บางคนแบบไปฉีดหน้าแก้มอย่างเงี้ย คือเข้าใจนะเป็นคนมีแก้มเหมือนกัน คือเป็นคนแก้มใหญ่รู้สึกเป็นปัญหา แต่จริง ๆ แล้วแก้มตรงนี้มันพยุงหน้าเราอยู่นะ บางคนไปฉีดลดกลายเป็นว่าหน้าร่วงอะหน้ากลายเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าไปฉีดลึกเกินไปเอาไขมันที่ดีอะออกไปนะคะ คนมีปัญหาโหนกแก้มเอาจริง ๆ แล้วมาจากกระดูกเป็นส่วนใหญ่ ก็พิจารณาว่าจะไปผ่าตัดจะดีกว่าหรือเปล่าดีกว่ามาฉีดนะ บางคนแบบโบโหนกแก้มใหญ่อ่ะหมอเคยเจอนี่ด้วยนะโหนกแก้มใหญ่ฉีดโบท็อกซ์ลดโหนกได้ไหม โหนกแก้มเรามีกล้ามเนื้อตรงนี้แล้วกล้ามเนื้อมันไม่ได้ใหญ่เลยดังนั้นถ้าไปฉีดโบท็อกซ์มันไปทำงานที่กล้ามเนื้อ มันไม่ได้ลดขนาดเราเลยนะคะ อย่าเข้าใจผิดมันลดได้ยังไงหมอถึงบอกว่าต้องมีความเข้าใจนะเวลาจะไปฉีดอะไรอะโบท็อกซ์มันไปทำงานที่กล้ามเนื้อ แต่โหนกเราใหญ่จากกระดูก แล้วเราจะไปฉีดทำไม ฉีดแล้วก็มีเสี่ยงโดนไอ้กล้ามเนื้อที่มันมายกคอยยกมุมปากเราปากเบี้ยวอีก ไม่เอานะเมโสแฟตต่อไปโบท็อกนุ่น จะจบไหมวันนี้